ใครที่กำลังดูสินค้าของ ULKA อยู่นะครับ วันนี้ผมเอาสินค้ามาให้ดูหลายตัวมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชง auto รุ่นใหม่นะเห็นไหมนี่แบบกระทัดรัดมากเลย เครื่องชงแบบ semi-auto นะมีทั้งเฟืองบดในตัวนะครับ
และนี่คือเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของ ULKA ในตอนนี้กับเครื่องชง ULKA T100 ครับผม
แล้วก็อย่างก็คือเครื่องทำน้ำแข็งของเรานะครับนี่มีทุกไซส์เลย แล้วก็อีกตัวขายแบบดีมากๆคือ S9 Commercial นะก็มาเล่นตัวจริงกันได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือเครื่องปั่นนะที่ผมเคยเอาหินเนี่ยเข้ามาปั่นกับเครื่องนี้สรุปปั่นได้นะละเอียดเป็นผงเลยเสียงเงียบสุดๆนะครับ 220F นะครับตัวนี้ถังเก็บ 100 กิโล XJ 500 นะครับน้ำแข็งทรงเหลี่ยมตัวถังเก็บ 200 กิโลของเรา อีกอันนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องดูดควันครับดูดได้ตั้งแต่หน้างานขนาดเล็กนะครับจนถึงแบบอุตสาหการขนาดใหญ่เลย อยู่ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 อยู่ที่บูธฮอ EH 98 บูธที่เรามานะครับคือ J16 นะก็มาหากันได้นะครับมีโปรโมชั่นแบบโคตรเยอะเลยก็มาติดต่อกับน้องๆที่อยู่ที่บูธได้เลยนะครับผม